มาถึงการเขียน Body และ Conclusion ใน ESSAY ต่อจากเมื่อตอนต้นที่ได้นำเสนอเรื่องของการเขียน Intro เรื่องของการเขียน Intro อย่างไรที่สามารถดึงดูดใจผู้อ่านได้แปลงให้ถูกต้อง จบจากเรื่องการเขียน Intro แล้วคัดเลือก ESSAY ที่นักเรียนเขียนไม่ถูกต้องและไม่สมบูรณ์นำมาให้นักเรียนได้ดัดแปลงให้ถูกต้อง
เด็กไทยมีความรู้เยอะแต่ถ่ายทอดออกมาให้ถูกขั้นตอนให้ถูกให้เป็นหลักของเหตุผลเนี่ยจะถ่ายทอดยังไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งที่เป็นการถ่ายทอดแบบคำถามเปิดก็คือการเขียนเรียงความ ซึ่งเด็กไทยเนี่ยพอเขียนเรียงความไม่ได้ ก็ไม่สามารถเอาความคิดที่ตัวเองมีความรู้ออกมาเอามาถ่ายทอดเป็นขั้นตอน เพราะฉะนั้น ESSAY ก็เป็นสิ่งที่เป็นทักษะทางภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่จำเป็นมากสำหรับเด็กไทยหลังชีวิตหลังจากรั้วมหาวิทยาลัย นั้นนั้นก็เลยคิดว่าสิ่งนี้ควรเป็นสิ่งที่เด็กระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ควรเป็นเรื่องที่สำคัญที่เขาควรจะเรียนรู้ เพราะเขาจะสามารถนำไปใช้ได้มากกว่าสิ่งที่เขาได้เตรียมตัว อย่างเรื่องของ entrance มามากกว่า
จบจากเรื่องการเขียน intro แล้วก็มาถึงเรื่องการเขียน Body
ส่วนที่สองอันนี้เขาเรียกว่า body paragraph นะอันนี้คิดว่าไม่ยาก เพราะส่วนใหญ่นักเรียนไปโฟกัสที่ body จริงๆ แล้วถ้านักเรียนเขียน intro clear เนี่ย body ง่ายมาก วิธีการเขียน body เทคนิคนะเหมือนเดิมนะครับ ในหนึ่งย่อหน้า นักเรียนก็เริ่มด้วย topic sentence เหมือนกัน move จาก topic ไป transition move จาก transition ไป major detail แล้วก็จบด้วย minor detail นักเรียนเขียน flow chart นี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน move ยังไงนะครับ
จากเมื่อครั้งต้นการเริ่ม hooking ที่ทิ้งท้ายตัวอย่างที่เขียนไว้ เกี่ยวกับเรื่องงานอดิเรก โดยยกตัวอย่างไว้คือ reading and surfing internet เราจะมาดูว่าขั้นตอนการเขียน body ให้ง่ายขึ้นเป็นอย่างไร
ในประโยคนี้เห็นไหมนักเรียนย้อนกลับไปที่ thesis มาสเตอร์บอกมี สอง activity คือ reading กับ surfing internet มาสเตอร์เอา reading ขึ้น reading is นักเรียนวงกลมตัวนี้ นักเรียนควรจะมีคำเหล่านี้อยู่เวลาเขียน thesis อ่าขยายจาก thesis เพราะเดี๋ยวมันจะลิงก์ไปสู่ย่อหน้าอีกย่อหน้าหนึ่งนะครับ reading is my first เห็นไหม my first favorite hobby I enjoy นะครับ การอ่านเป็น favorite hobby อย่างแรกที่ข้าพเจ้าชอบที่จะทำเห็นไหมนี่คือ topic sentence จากนั้นสีเขียว สีเขียวคือ transition transition คำเหล่านี้ห้ามขาดเด็ดขาดเวลาเขียน ถ้าเรียนไม่อยากใช้ first of all ใช้อะไรได้ Firstly ได้ไหม ได้นะครับเนี่ยใช้ initially firstly first of all ได้หมด จากนั้นอย่าลืมเครื่องหมายคอมมา จากนั้นมาสเตอร์เขียนว่า I always spend time reading comic books ฉันใช้เวลาในการอ่านหนังสือการ์ตูน นะ เสมอเสมอ เพราะฉะนั้นมาสเตอร์ถามว่าประเภทของหนังสืออันแรก ที่ชอบอ่านเวลาว่างคือหนังสืออะไร อ่าแสดงว่าอันนี้เป็น major สีฟ้าเป็น major เห็นไหมเพราะฉะนั้น topic sentence ตามด้วย transition จากนั้นตามด้วย major ขยายว่านี่คืออันแรกที่ฉันชอบ คราวนี้มาดูสีน้ำตาล เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเครียด ฉันก็จะรู้สึกผ่อนคลายตัวเองด้วยการอ่านการ์ตูน แสดงว่าประโยคนี้ไปทำไมเรื่องหนังสือการ์ตูน ไปขยายว่าทำไมถึงชอบ แสดงว่าประโยคนี้เขาเรียกว่า minor อันนี้คือโครงสร้างของ body ทุกครั้งที่เขียนเริ่มด้วย topic sentence แล้วมันจะมีธงสามอัน อันนี้ก็เริ่มจากทานหนึ่งนักเรียนก็ไปเอาทานหนึ่งมาใส่ทานสองทานสามทุกครั้งมี major support ด้วย minor major minor major minor ล้อกันไปแบบนี้ตลอดเวลา
ส่วนประกอบของ Body ประกอบไปด้วยตัวเชื่อมประโยค เรียกว่า transition
ในเรื่องนี้ใน paragraph นี้อะไรคือ transition อันที่สอง อ่า in addition อะไรคือ major อันที่สอง อ่า ประเภทที่สองของหนังสือที่ชอบคือ newspaper เห็นไหมนี่คือ major สองมาสเตอร์ใช้เทคนิคอะไรไป minor ของ ของอ่าในในช่วงที่สองเทคนิคอะไร because นี่คือการใช้อะไรเหตุผล เพราะนั้นฉันชอบอ่านหนังสือพิมพ์ เพราะว่าฉันได้ความรู้เยอะจากหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือกีฬาเห็นปะมันก็ไปขยายว่าทำไมถึงชอบหนังสือพิมพ์ และสุดท้าย transition ก็เป็น finally ก็ชอบประเภทสุดท้ายคือ documentary ก็คือชอบพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไร documentary พวกหนังสือที่เป็นประโยชน์อะพวก magazine พวก อ่าอย่างเช่น many documentary books such as Time Reader Digest provide not only knowledge but also entertainment as well ก็ไปขยายว่าทำไมถึงชอบ document อ่า documentary book เพราะฉะนั้นทุกอ่านนักเรียนตอบมาเซอร์มัน flow จากไหน ถ้าเป็น body topic sentence จากนั้น flow เป็น transition ตามด้วย major แล้วก็ใช้ minor transition major minor transition major minor นักเรียนต้องเขียนอย่างนี้เสมอไม่ว่าจะไปเขียนอะไรก็ตาม มันต้อง flow ตามนี้ ไม่ใช่นึกอยากจะเขียน อ่ะอันนี้ขึ้นมาในหัวเอาเขียนเลย อันนี้ขึ้นมาในหัวเขียนเลยไม่ได้ ถ้าเรียนไปสอบอย่างเช่น ไอ ไอ เอลส์ เขาจะเช็คอะไรนักเรียน เช็คง่ายมากฝรั่งเช็ค topic sentence มีไหม Transition อยู่โอเคเปล่า มี major เปล่า แล้วมี minor support ไหม ทุกอย่าง flow ไปตามนี้ไหม ถ้า flow ไปตามนี้เช็คง่ายมากเวลาเขียน essay คือเราต้องคิดในใจเลยว่าเมื่อเป็น intro มันต้องเป็นรูปคางหมู คางหมูประกอบไปด้วย สาม ส่วน คุณใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป พอ body ปุ๊บ คุณรู้เลยว่าดึงมาจากตรงนี้ แล้วคุณก็ตั้งไว้ว่าแต่ละประเด็นที่คุณจะเขียนใน body คุณมีธงสามธง พอธงที่ หนึ่ง คุณก็ใส่ first of all ไว้ ธงที่ สอง คุณใส่ in addition ธงที่ สาม คุณใส่ finally คือคือทำทุกอย่างให้เหมือนเป็นกรอบ แล้วคุณเอาไอเดียใส่ลงไปในกรอบซะ เหมือนเรามีโครงบ้านให้เขาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เขาเอาเฟอร์นิเจอร์ใส่เข้าไปตามโครงตรงนี้
หลังจากนั้นอาจารย์ให้นักเรียนลองเขียน body ของย่อหน้าถัดมา นั่นก็คือ Surfing Internet
ไออันนี้มันเป็น minor แล้วใช่ปะล่ะว่ามัน relax comfortable เธอก็ต้องบอกว่ามัน relax comfortable ด้วยเพลงประเภทไหน มันเหมือนแบบอันนี้ minor แล้ว แล้วเอา minor ย่อย support เข้าไปอีก เป็นอะไรเออ มันได้ดูเคลียร์ใช่ป่ะ feel comfortable I listen เขาบอก I listen to music music อะไร ถ้าจะเขียนอย่างนี้ก็ listen to music the different kind of music such as pop rock เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจนประเด็น มันก็มี minor ย่อยลงไปอีกได้
จากโครงสร้างข้างบนยังไงครับ แต่ละประโยคผมเรียงถูกหรือยังครับ
Last but not least, I always open the window media to listen to my favorite อ่ะ อันนี้นะ to my favorite songs ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยเราไปบอกว่า many kind of song that I love to listen มันก็คือซ้ำกับ my favorite song เพราะเราก็บอกแล้วนี่มัน favorite song อย่างเงี้ยเวลาเดี๋ยวอนาคตเวลาเราเรียนเขาเรียกว่าอันนี้มันเยินเยอะ my favorite song such as จึ๊ดๆอย่างนี้ได้เลย
มันก็ถือว่าเป็น minor เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ มันคือเป็น minor มา support minor อีกทีหนึง
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้ปุ๊บ มันเหมือนว่าตรงนี้เราใช้คำว่า favorite ไปแล้ว ซึ่งมันแปลว่าชื่นชอบแล้ว แต่ตรงนี้มาบอกว่า that I love อีก มันก็ซ้ำกับ favorite อีก ซึ่งมันไม่ต้องมาใส่กล่าวซ้ำก็ such as ขยายสองตรงนี้ไปเลย
ครับ
เข้าใจปะ
ครับ เมื่อก่อนที่ผมเคยเขียน essay นะครับ ก็ยกตัวอย่างเลยก็อย่างเช่นผมชอบทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะยกไป I love to do something พูดไปเลยครับ แต่พอมาเรียนกับมาสเตอร์เนี่ยเขาต้องให้เปิดด้วยคำ transition ก่อน ก็อย่างเช่น first of all แล้วก็ตามด้วยประโยคที่ผมต้องการจะกล่าวถึงครับ แล้วก็ตามด้วยขยายอีกนิดหน่อย
ความยากของ essay ที่ที่ผมรู้สึกว่ามันยากจริงๆก็เรื่องของการใช้คำให้มันสอดคล้องเข้าหากันทุกประโยค ครูบางท่านที่ผมเรียนผ่านๆมาก็อาจจะสอนเรื่องของหลักการการเขียนว่าเนี่ยโครงสร้างประโยคเป็นอย่างนี้นะ อ่าเรียบเรียงประโยคอย่างนี้ มีหัวเรื่องมีเนื้อหามีอะไรอย่างนี้อย่างนี้ แต่ของมาสเตอร์โชคสรันเนี่ยเวลาเขาสอนเขาจะมีเทคนิคให้ เช่น เช่นหลักสามธงเงี้ยเราก็จะมีเทคนิคการจำที่ง่ายขึ้น การเลือกคำมาใช้เขาจะสอนคำที่แบบเพราะๆเอามาใส่ใน essay ของเราให้มันดูสละสลวยมากยิ่งขึ้น
อ่ะ สุดท้ายก็คือย่อหน้าสรุป เทคนิคในการทำ conclusion อย่างแรกก็คือจะต้องใส่ signal word ลงไปว่า อันนี้คือย่อหน้าสรุป แต่หัวใจของ conclusion อยู่ที่การนำประโยคที่เป็น thesis statement มาเขียนใหม่อีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่า restate thesis เอา thesis มาเขียนใหม่โดยใช้คำพูดของตัวเองนักเรียนจะเห็นว่าตอนเมื่อกี้นี้ที่ตอนมาสเตอร์สอนตอนแรกเลย เวลาเราขึ้น essay อย่างที่มาสเตอร์บอกว่าเราต้องขึ้นคลุมแล้วเราก็ต้องจบคลุม เราจะทำยังไงให้มันเขียนมาตั้งเยอะแยะ แล้วจะทำไงให้มันจบแบบคลุมได้ทั้งหมด เดี๋ยวมันมีเทคนิคการเขียน คราวนี้เวลาสรุปนักเรียนขึ้นต้นด้วยคำนี้ก่อน อันนี้เขาเรียกว่า signal word คนอ่านสมมติอ่านปุ๊บรู้เลยย่อหน้านี้ทำไมแล้ว สรุปเพราะมันมีคำว่าอะไรขึ้นต้น อ่า คราวนี้ถ้านักเรียนไม่อยากใช้ in conclusion ใช้อะไรได้ นักเรียนใช้คำว่า in brief in summary in short อ่านักเรียนใช้ได้ สี่ ตัวนี้คือที่เขาจะใช้กันนะครับ คราวนี้มาสเตอร์อยากให้นักเรียนกลับไปอ่าน thesis statement ให้มาสเตอร์ฟังหน่อยอ่า there are two hobbies I enjoy ใช่ไหมอ่านะ นี่คือ thesis อ่ะ คราวนี้นักเรียนดู มาสเตอร์เขียนว่า there are two hobbies I enjoy during my free time reading and surfing internet คราวนี้พอนักเรียนเอามาเขียนสรุป ให้นักเรียนเอาประโยคใน thesis มาเขียน restate คำว่า restate คืออะไร เอามาเขียนใหม่ แต่ห้ามลอกให้กลับประโยค เพราะนั้นเวลานักเรียนจะจบไงให้คุม thesis เป็นประโยคนำก็ต้องเอา thesis มาเขียนใหม่ แต่เอามาเขียนในรูปแบบที่ใช้คำพูดของนักเรียนเอง เห็นป่ะมาสเตอร์ขึ้นว่า there are two hobbies แต่มาสเตอร์กลับตรงนี้ว่าเป็น reading and surfing internet are all my favorite activity that I always enjoy doing ถามว่าประโยคสีฟ้ากับประโยคนั้นความหมายเดียวกันไหมเออ ก็คือเอาประโยคนั้นมาเขียนใหม่ ให้ใช้อีกคำพูดหนึ่ง
การเขียนบทสรุปมีหลักง่ายๆ คือนำ thesis statement ของช่อง Introduction มาดัดแปลง แล้วตามด้วยความคิดเห็นของตัวเอง หรือปิดท้ายด้วยคำคม หลังจากนั้นทุกคนก็สามารถเขียน essay ได้อย่างง่าย โดยใช้โครงสร้างที่อาจารย์สอน แก้ไข essay ที่ไม่สมบูรณ์ให้ถูกต้อง
ในการเขียนบทสรุปเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราเขียนผิดยังไงเขาถึงให้คะแนนเราแค่นี้ ซึ่งผมเขียนเป็นลักษณะที่ว่าเราสรุปไปเลย หวังว่าเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเราสรุปแล้ว แต่ในทางกลับกันเขากลับไม่เข้าใจว่าเราสรุป เราต้องบอกว่าเนี่ยคือบทสรุปของเรา in conclusion หรืออาจจะเป็นคำอื่นๆ ซึ่งแปลในทางเดียวกัน
อาจารย์โชคสรันได้สอนเนี่ยก็เรียกว่าเป็น guided writing นะฮะแล้วก็มีโมเดลมาให้ผู้เรียนได้ดู แต่ถ้าน่าสนใจเพิ่มขึ้นเนี่ยหรืออาจารย์ท่านอื่นๆที่จะไปสอนการเขียน essay เนี่ยโดยเน้นเรื่องของการสร้างความรู้ด้วยตัวเอง เพราะเด็กม หกเนี่ยมปลายเนี่ยเขามีศักยภาพเพียงพอ เพียงแต่เราต้องจัดวิธีการสอนที่มันท้าทาย แล้วก็สร้างองค์ความรู้ได้โดยการสอนแบบ inductive method อย่างที่บอกเนี่ยนะครับ มีตัวอย่างของ การเขียนเรียงความที่มันถูกต้องไล่ไปทีพารากราฟก็ได้ เรื่องเดียวกันเนี่ย การใช้ย่อหน้า ย่อหน้าของเรื่องเดียวกันนี้หนึ่งใช้เทคนิคอะไร แล้วพอมาเขียน body ดูซิว่าเขามี transitional word ต่างกันไหม topic sentence เขาใช้ต่างกันหรือเปล่าอ่าฮะซึ่งการสื่อสารด้วยภาษาเนี่ยเราสามารถใช้โครงสร้างและคำศัพท์ที่หลากหลายเพื่อสื่อสิ่งเดียวกันได้
เพราะว่าการเขียนมันเหมือนกับเรามีที่ดินเปล่าๆแล้วเราไม่รู้จะสร้างออกมายังไง แต่ถ้าเรามีโครงให้เขาปุ๊บเขาจะเริ่มแล้วอนาคตเขาก็จะเริ่มเรียนรู้จากโครงตรงนี้แล้วไปพัฒนาด้วยตัวเขาเอง